สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้วันพฤหัสบดีครับตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคมพุทธศักราช 2564 วันนี้ควันหลงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยข่าวคราวที่มันตื่นเต้น สยองขวัญอกสั่นขวัญแขวนเพราะผู้ยิ่งใหญ่แห่งดูไบกับผู้ยิ่งใหญ่แห่งกาลาแลนด์เนี่ย เขามาชนกันแล้วครับ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกาลาแลนด์ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ แต่ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งดูไบ ออกมาเขย่าโครมโครมโครม เป็นอะไรครับ เป็นอะไรฉลองวันเกิดใช่ไหม ฉลองวันเกิดใช่ไหม เรียกว่าเป็นการฉลองวันเกิด ของ โทนี่วูดซัมหรือดร.ทักษิณชินวัตร ฉะนั้นออกมาทั้งขยำทั้งขยี้ แล้วด่าแรงด้วยคราวนี้7 ปี 7 ปีหมายถึงใคร7 ปีของประยุทธ์ยังโง่อีกหรือเนี่ย7 ปีของประยุทธ์ยังโง่อีกหรือเนี่ยประชาชนเขาขอวัคซีน แต่ได้กระสุนยาง ได้กระสุนยาง กับได้แก๊สน้ำตา มันจะบ้ากันไปใหญ่ ดร.ทักษิณหรือโทนี่วูดซัมได้ออกมาขยำกะยี่ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า นักข่าวถามเรื่องนายกพระราชทาน แม้วบอกว่า นายกพระราชทานเนี่ยไม่น่าจะมีเขาว่างั้นนะครับ ทีนี้บอกว่า บอกจะทำนู่นทำนี่ก็ศูนย์มาตั้ง7 ปีแล้ว ตะเพิด ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกออกจากตำแหน่ง เราเป็นนายกรวมศูนย์แล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ อยากจะช่วยคนไทยแต่ ไม่อยากช่วยประยุทธ์ เสร็จแล้วก็สอนมวยแก้ปัญหาโควิดนู่นนี่นั่น ก็เป็นควันหลงจากวันเกิดออกมาด่าเช็ดเลยครับด่าแรงด้วยไม่เคยใช้คำพูดอย่างนี้รู้ว่าประยุทธ์เหมือนต้นมะละกอไม่มีแก่น มันโคลนเคงโคลนเคงใกล้ล้มแล้วตอนนี้ใกล้ล้มแล้วเอาไง นะลาออกไหม ลาออกแล้วเอาใครเป็นนายกพรุ่งนี้อย่าพลาดรายการ ข่าวทะลุไมค์พรุ่งนี้ บุญรวีจะวิเคราะห์ให้ว่า ประยุทธ์โดนบีบยังไงและจะเอาใครมาเป็นนายก แต่วันนี้เอานี่ก่อนเอาเรื่องโทนี่วูดซัมก่อน โทนี่วูดซัมว่าบอกว่าอย่างนี้ บอกว่า การปรับตัวใช้ชีวิตให้เข้ากับโควิด หลายประเทศเริ่มแล้ว หลายประเทศเริ่มแล้วอย่างอังกฤษสิงคโปร์ แต่ไทยวันนี้ยังไม่เรียก normal เพราะว่าต้องไปรอเตียงรอการตรวจเชื้อ เป็นหายนะใหม่ จะ new normal อยู่ที่รัฐบาลจริงจังแค่ไหน หากไม่วิ่งไปด้วยความเร็วสูงและ ไปดักปัญหามันก็ไม่ทัน ปัจจัยแรกคือวัคซีนซึ่งต้องใช้ วิธีที่ไม่เป็นทางการในการหา เช่นยืมใครมาก่อนไทยมีเพื่อนเยอะน่าจะติดต่อไป จากนี้ไปภายใน3เดือนรัฐบาลจะต้องติดต่อไปภายใน3เดือนรัฐบาลจะต้องฉีดให้ครบวันละ 700,000 700,000 ถึง1ล้านโดส ไม่เช่นนั้นเอาไม่อยู่ มาฉีดมาก นะหากฉีดมากพอจะสร้างภูมิต้านทานหมู่ใน3เดือนนี้ นะใช้กลไกทุกอย่างที่จะจัดหาให้มากที่สุด เมื่อชิโนแวค คนไม่พอใจก็เอาชิโนฟาร์มมา น่าจะเจรจากับจีนได้ขอร้องว่ารัฐบาลใช้กลไกที่มีอยู่เนี่ย เอาเรื่องนี้ให้อยู่ เอาเรื่องนี้ให้อยู่ จะเห็นว่าวันนี้ จากการรายงานของสบค วันนี้ตายเยอะที่สุดครับ ตายเยอะที่สุด New Normal ของประยุทธ์นี่ตายเยอะที่สุดวันนี้ เป็นศพถึง165ศพจากไอ้โรคกระจอกนี่แหละ ติดเชื้อใกล้ 20,000 เข้าไปแล้วครับ ติดเชื้อ 17,669 ครับ นี่รายงานของสบควันนี้ รายงานของสบควันนี้ ฉะนั้น ทักษิณออกมา ใส่ ทั้งขยำขยี้โครมครามวันนี้นะครับ บอกว่านายกประยุทธ์ท่านนายกท่านควรจะใส่ชุด PPE แล้วบุกไปที่โรงพยาบาลสนาม ไปเช็คดูว่าที่เขาพูดกันมันจริงไหมไปเห็นจริงๆและระดมคนเข้าไปช่วย ส่วนหมอหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายก ก็ต้องวิ่งตามไป จะได้รู้ว่าอะไรต้องทำใช้งบประมาณและกองกำลังพลให้ถูกต้อง นายกทำงานอยู่ที่บ้านใส่ PPE ลงไปในสนามเลย ลงไปสักสองที่อย่างเช่นลงไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วก็แวะไปดูการฉีดไอ้คิววัคซีน ที่บางซื่อ ที่รถไฟกลางบางซื่อ ซึ่งออกันเต็มไปหมด หลายที่ก็ออกันเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบางพรงบางพลีมีคนฟ้องมาบอกมาเล่าให้ฟังไป2 ครั้ง2 วันแล้วไม่ได้ฉีด คุณลุงคุณป้าเล่าผมฟังบอกเป็นแฟนรายการข่าวทะลุไม้บอกไป2 ครั้งแล้วคลาคล่ำไปด้วยคนบอกป้ากลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ทักษิณก็บอกว่าอยากให้ไปดูของจริง โทนี่ วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรบอกว่าตั้งเป้าว่ามกราคมฉลองปีใหม่เนี่ยกลับไปสู่ New Normal คือวิถีใหม่ให้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข อยู่กับโควิดให้ได้เพราะรัฐบาลมีความพร้อมทั้งวัคซีนสถานที่ประชาชน ก็จะมีความสุข ที่ด่านายกเขาก็จะเลิกด่า ผมเตือนในฐานะที่ห่วงประชาชน และแก่พรรษากว่าพลเอกประยุทธ์ ก็อยากให้พลเอกประยุทธ์ช่วยให้จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไทยจะกลับไปสู่ New Normal ให้ได้วิถีใหม่ให้ได้ และถ้าเราเยียวยาประชาชนเหมือนกับอังกฤษไม่ได้ ก็ต้องให้เขารีบกลับไปทำงาน นะให้เขารีบกลับไปทำงานและกลับไป New Normal ไม่งั้นหนี้ต่อ GDP ก็เยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พลเอกประยุทธ์บอกว่าตัวเองเป็นทหารจะไม่ละทิ้งประชาชน ก็ไม่แน่ใจทักษิณบอกก็ไม่แน่ใจประชาชนอาจจะละทิ้งพลเอกประยุทธ์หรือไม่ โดยกฎหมายเนี่ยพลเอกประยุทธ์มีสิทธิ์อยู่ต่อ แต่มือที่จะยกในสภาไม่สำคัญเท่ากับศรัทธา ที่เกิดจากประชาชน อยากจะอยู่ต่อต้องสร้างศรัทธาทักษิณว่างี้นะครับ อย่าคิดว่ามีจำนวนสสมีกล้วยหรือมีอะไรเรื่องแรกก็คือขอให้ใส่ PPE ลงไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วก็ไป รถไฟกลางบางซื่อด้วยไปตรงนี้ก่อนศรัทธามันก็จะฟื้นขึ้นอย่างน้อยก็สัก 15% ลองดูเชื่อพี่หน่อยเถอะทักษิณบอกเชื่อพี่หน่อยเถอะ คิดว่าเสียฟอร์มก็ยอมเถอะนะแล้วหลังจากนั้นมาคุยกันเป็นความลับก็ได้ โทนี่ วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรยังได้เล่าถึงบรรยากาศ นะบรรยากาศตอนรัฐประหารปี 49 ซึ่งตัวเองถูกรัฐประหาร และก็เอามาเล่าให้ฟังคือพูดยาววันเกิดเนี่ยพูดยาวมากพูดยาวมาก แล้วก็บอกว่า เป็นความหลังในอดีต ก็เป็นเรื่องของทักษิณละว่างั้นเถอะ เป็นเรื่องของทักษิณผมจะไม่เล่าตรงนั้นละ จะไม่เล่าตรงนั้นละแต่สิ่งที่ประยุทธ์จะทำหรือไม่นั้น ผมเชื่อแน่ว่าอีไม่ทำ ทำแล้วเสียฟอร์มเป็นนายก ทำแล้วเสียฟอร์มอุตส่าห์ยึดอำนาจจากน้องสาวเขามา มันก็ต้องดีกว่าใช่ไหม ตัวเองคิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองแน่ตัวเองดีกว่า เริ่มแรกมีคนช่วยเยอะพอใจ ยึดอำนาจมาโอ้โหจะปฏิรูปบ้านเมืองจะปฏิรูปการเมืองจะปฏิรูปต่างๆมากมายก่ายกองเสร็จแล้วทำไม่ได้ ทำยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีทุกอย่างเจ๊งบงหมด การท่องเที่ยวเจ๊งอุตสาหกรรมเจ๊ง ธรรมาภิบาลความยุติธรรม การส่งออกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เจ๊งบงครับ วันนี้ค่อยดีหน่อยเพราะประเทศต่างๆเขาหยุดผลิตนู่นนี่นะการส่งออกเราค่อยดีขึ้นหน่อยแต่ก็ยังไม่ถึงเป้า ไม่ถึงเป้าที่จะทำให้ GDP ของเรากระเตื้องขึ้น ไม่ถึงเป้าจริงๆครับ เพราะเวลานี้หนี้สาธารณะนี่มันบานทะโลกแล้วบานเจ๊งบงไปแล้วหนี้ของประชาชนคือหนี้สินครัวเรือน หนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันปาเข้าไปถึง 90% แล้วกระมัง ผมเคยเล่าให้ฟังครับ ว่าคุณมีเงินเดือนสัก 10,000 บาทเนี่ย คุณเป็นหนี้ตั้ง 9,000 บาทคุณเหลือใช้แค่ 1,000 บาทเนี่ย มันพอไหมล่ะมันก็ไม่พอ นี่ก็คือการบริหารประเทศของรัฐบาลในภาพรวมครับ ทำให้ประชาชนไม่มีงานทำไม่มีเงินไปใช้หนี้ใช้สิน ไหนจะต้องผ่อนค่ารถค่าบ้านค่าจีปาถะรถก็โดนยึดบ้านก็โดนยึดกลายเป็นคนเร่ร่อนกลายเป็นคนไม่มีหลักแหล่งนี่ชีวิตคนไทยในพศนี้ นี่คือความช้ำใจความปวด ร้าวในดวงใจของครอบครัว ยิ่งมาเจอไอ้โควิด -19 หรือไอ้โรคกระจอกเนี่ย บางครอบครัวตายทั้งบ้าน บางครอบครัวตายเหลือคนเดียว พ่อตายแม่ตายพี่สาวตายเหลือน้องชายคนสุดท้อง บางคนล้มแผลตายข้างถนน บางคนอยู่กับลูกสาวอย่างที่เป็นข่าววันนี้ อยู่กับลูกสาว2 คนลูกสาวไม่รู้ว่าแม่ตายเฝ้าศพแม่ ปลุกแม่เท่าไรก็ไม่ตื่นปลุกแม่เท่าไรก็ไม่ตื่นอยากปลุกแม่เอามาต้มมาม่าให้หนูกินหนูหิว ปลุกแม่ไม่ตื่นครับก็ต้องตะโกนเรียกข้างบ้านถึงรู้ว่าแม่ได้จากโลกนี้ไปเสียแล้วได้จากหนูไปเสียแล้ว นี่คือภาพชีวิตที่เกิดขึ้นณวันนี้ โทนี่วูดซัมเขาออกมาพูด มันก็เป็นเรื่องถูกต้อง เรื่องถูกต้อง แต่สิ่งที่ประยุทธ์ฟังไว้แล้วเราทำให้ดีกว่าเขา เราทำให้ดีกว่าเขาเพราะเรามีหน้าที่ประยุทธ์มีหน้าที่ ถ้าทำให้ดีกว่าเขาเนี่ย ประชาชนเขาจะศรัทธา อย่าไปคิดว่าอย่างที่โทนี่บอกอย่าไปคิดว่าพรรครัฐบาลพวกรัฐบาลมีเสียงข้างมากในสภาเดือนหน้าสิงหาคมจะเปิด อภิปรายไม่ไว้วางใจยังไงก็ชนะ จะเอามือในสภาเนี่ยมายกมือ แล้วก็บอกประชาชนเห็นไหม เสียงจากสสคือตัวแทนประชาชนยอมรับประยุทธ์ เอาตรงนั้น เป็น ประกาศนียบัตรการันตีครับ มันเป็นอย่างนี้ก็ใช่เพราะเสียงรัฐบาลมีเสียงข้างมาก แต่คราวนี้ เขาบอกไม่แน่ซะแล้ว มีเสียงซุบซิบภายในว่าจะมีกบฏเกิดขึ้นในซีกรัฐบาล นะก็ตามดูกัน ฉะนั้นสิ่งที่ประยุทธ์ทำได้ตอนนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่คิดว่าประยุทธ์จะ สามารถกู้ชาติบ้านเมืองให้พ้นจากโควิดได้เพราะมันยิ่งถลำเข้าไปทุกวันทุกวันขนาดล็อกดาวน์ประเทศล็อกดาวน์แล้วใน13จังหวัด รวมภาพรวมแล้วมันล็อกดาวน์เหมือนก็ล็อกดาวน์ทั่วประเทศไปไหนมาไหนหาไม่ได้ไปมาหาสู่ไม่ได้ไม่มีงานทำ ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เสร็จแล้วมันก็ไม่ทำให้ยอดคนป่วยลดลงไม่ทำให้ยอดคนตายลดลงกรมการแพทย์เขาบอกว่าคูณ6ไปเลย คนตาย170 200เอา6คูณก็เป็นพันคน คนตายเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงบัญชีไม่ได้ลงรายละเอียดในสบคคนป่วย วันนี้เนี่ยเท่าไหร่อย่างที่บอก 17,669 คนคูณ6ไปเลย คูณ6ไปเลยเป็นเท่าไหร่ สมมุติว่า 20,000 6 2 12 คือ 120,000 คนตายประมาณไอ้คนป่วยประมาณแสนเศษ <coughs> นี่คือ เหตุการณ์ที่เขาอุปมาอุปไมยและเขาเรียกว่าอะไร พยากรณ์ ว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ และยิ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลผลักไสเอาคนติดเชื้อหรือว่าคนป่วยกลับไปต่างจังหวัด กลับไปต่างจังหวัดได้กักตัวไหมได้อยู่โรงพยาบาลสนามไหม แล้ว มีกติกาอะไรแค่ไหนหลบหนีออกไปบ้างไหมบางคนเนี่ยติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการ กลับไปอยู่บ้านไปเจอพ่อเจอแม่เจอปู่ย่าตายาย มันก็ติดกระจายไปทั่วครอบครัว แล้วไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยด้วยความไม่รู้ของประชาชนครับ แล้วจะทำยังไง ผมเป็นห่วงตรงนี้เป็นห่วงมาก นะเป็นห่วงมากครับฉะนั้นสิ่งที่ประยุทธ์ ทำตอนนี้ที่ทักษิณเขาออกมาสอนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องถูกต้อง นะจะทำไม่ทำ ก็แล้วแต่อาจจะทำดีกว่านี้ก็ได้ทักษิณสอนอาจจะเป็นเรื่องมัน normal ธรรมดาเรื่องปกติแต่ว่าอาจจะทำดีกว่านี้ แต่เวลาเนี้ยเราเท่าที่ดูรัฐบาลชุดนี้แล้วเนี่ย คงหมดเวลาจริงๆตัวช่วยคงหมดจริงๆตัวช่วยเวลานี้ที่มีแรมโบ้ก็เงียบไป นะมีธนากรก็เงียบไปมีตัวช่วยตัวใหม่คือป๋าเทพโพงาม ป๋าเทพโพงามออกมาไลฟ์สดบอกว่ารัฐบาลประยุทธ์นี่ดีที่สุดเยี่ยมที่สุดยอดที่สุดตั้งแต่มีนายกมา <laughs> ป๋าเทพเว้ยปรากฏว่าทัวร์ลงที่ขนมเปี๊ยะครับ ทัวร์ลงที่ขนมเปี๊ยะอุตส่าห์เปลี่ยนอาชีพมาหลายอย่างมาขายขนมเปี๊ยะคนเขาก็สงสารว่าทำอะไรเจ๊งหมดเจ๊งหมดเจ๊งหมดมาทำขนมเปี๊ยะทำท่าทำทางจะดีขึ้น แม่พูดวันเดียวพังเลยครับ พังเลยเพราะพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ปลื้มกับประยุทธ์ เมื่อคุณไปพูดยืนเคียงข้างประยุทธ์เป็นตัวช่วยประยุทธ์ซึ่งเขาหนีกันหมดแล้วเชื่อไหมป๋าเทพในสภาเนี่ยส่วนใหญ่เขาหนีกันหมดแล้วป๋าเทพก็มากระทำการเชียร์ประยุทธ์ว่าระบอบการปกครองที่ไทยใช้อยู่ตอนนี้มันดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรดีกว่าเมืองไทยประยุทธ์เป็นนายกที่ดีที่สุดแล้ว ทัวร์ลงขนมเปี๊ยะครับ ทัวร์ลงขนมเปี๊ยะไม่เจ๊งบงก็ลำบากละครับคราวนี้ ป๋าเทพก็เห็น ดาราหลายคนมีงานไหม มีงานไหมล่ะ สินค้าหลายตัวถูกแบน จำได้ไหม แล้วเกิดไหมสินค้าแต่ละตัวมีเกิดไหมไม่มีเกิด ไม่มีเกิดถ้ามา ทะเลาะกับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ก็ไปว่าเขาไม่ได้เขาอายุ17 18 18 19 20ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล นะเพราะว่าเขายังต้องมีชีวิตอยู่อีกนาน อนาคตของประเทศไทยเป็นของเขา แต่ไอ้พวกเราเนี่ยอย่างกับป๋าเทพนะหรือว่าประยุทธ์หรือว่าป้อมหรือว่าประวิตรหรืออนุพงษ์เนี่ยมันจะเข้าโรงอยู่แล้ว นะมันจะเข้าโรงอยู่แล้วคุณหวงอำนาจหาสวรรค์วิมานแมนอะไร เงินที่เป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ย10 ล้านล้าน กู้มาบ้างอะไรมาบ้างทำงานผิดพลาดบ้างคนใช้หนี้ไม่ใช่ประยุทธ์ไม่ใช่ประวิตรไม่ใช่อนุพงศ์ คนใช้หนี้คือเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นที่เขากำลังเติบโตอายุ18 19 20 21 22มันควรจะฟังเขาว่าบ้างกว่าความหวังเขาบ้าง ฟังเขาบ้างธนาธรพูดก็ต้องฟังเขาธนาธรวันนี้อายุเท่าไหร่42เขาพ้นจาก การถูกศาลรัฐธรรมนูญห้ามเล่นการเมือง10 ปีก็เป็นแค่52เท่านั้น อีก10 ปีประยุทธ์อายุเท่าไหร่ ประยุทธ์อายุเท่าไหร่วันนี้จะ70แล้ว อีก10 ปีก็80ลุงป้อม76 77อีกเสร็จ10 ปีก็เกือบ90แล้วแล้วอยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหม นะหลายคนก็ป่วยเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นนู่นเป็นนี่ ฉะนั้นฟังคนรุ่นใหม่เขาบ้างเพราะเขาเป็นคนต้องดูแลบ้านเมืองเขาเป็นคนต้องมาใช้หนี้ที่พวกสามปอก่อไว้ นี่คือความจริงเป็นสัจธรรม ที่ผมพูดเนี่ยเป็นสัจธรรมที่มันหนีไม่พ้น นะนั่งคุยกันดีกว่า นั่งคุยกันดีกว่าฟังคนรุ่นใหม่เขาบ้างฟังประชาชนเขาบ้างฟังสื่อมวลชนเขาบ้างไม่ใช่ออกมาขู่ฟอดฟอดฟอดคุณพูดไม่ได้นะคุณด้อยค่าวัคซีนไม่ได้คุณดูถูกรัฐบาลไม่ได้เดี๋ยวตามฟ้องหมดดารานะตามฟ้องหมดที่มาคอเอาก็ดีอะไรก็ดี ออกมาขู่อย่างนี้จนสถาบันสื่อเนี่ยเขาออกมาประท้วงแล้วว่านี่คือริดรอนสิทธิเสรีภาพไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญบอกว่าเสรีภาพในการพูดการเขียนการอ่านเนี่ยมันเป็นของประชาชนประชาชนมีสิทธิ์พูดได้ มีสิทธิ์พูดได้ นะพูดได้และก็แสดงความคิดเห็นได้ เมื่อคุณเห็นด้วยก็ไปทำไม่เห็นด้วยก็เฉยๆนี่เราถึงจะเดินไปสู่ประชาธิปไตยได้ แต่เวลานี้เรามาอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นระบอบทักษิณมันเป็นระบอบกึ่งเผด็จการมันเป็นระบอบประชาธิปไตยแค่สลึงเดียว นะมันไม่ใช่ประชาธิปไตย 100% ระบอบประยุทธ์ที่เด็กคนรุ่นใหม่เขาพูดกัน นี่คือความจริงที่ต้องยอมรับนะครับ ต้องยอมรับ ผมก็เอามาเล่าผสมผสกันซะตอนนี้ เพราะทักษิณเนี่ยเขาเข้าใจหาเสียงเขาเป็นเซียนการตลาดเขารู้แล้วว่าพูดตรงไหนเป็นจุดพูดตรงไหนเป็นจุด ให้ประชาชนลุกขึ้นเพราะเขาอ่านออกแล้วว่าไม่นานนี้ ประยุทธ์ไปไม่ไหวลาออกอย่าไปฝัน ยุบสภาเท่านั้นยกเว้นจะโดนบีบ โดนบีบแล้วจะมีนายกคนใหม่นายกคนใหม่จะเป็นใครพรุ่งนี้ ตามชมในรายการข่าวทะลุใหม่ ซึ่ง เขาวิพากษ์วิจารณ์กันซุบซิบซุบซิบเล่นใต้ดินกันในหมู่วุฒิสมาชิกว่าเฮ้ยเอาคนนี้แหละเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ไม่ใช่นายกพระราชทานเลยครับ นะแล้วจะเป็นใครพรุ่งนี้อย่าพลาดรายการข่าวทะลุใหม่ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวช่วงบ่ายๆเอาเรื่องนู้นหยิบเรื่องนี้มาคุยให้ท่านฟัง นะเพราะว่าส่วนใหญ่ท่านอยู่กับบ้านส่วนใหญ่ท่านเหงาก็ เพื่อไม่ให้พลาดรายการนี้กดติดตามไว้ นะชอบใจกดกระดิ่ง นะแล้วก็กดติดตามไว้และก็ช่วยกันแชร์แชร์แชร์ผมก็จะขอบพระคุณอย่างสูงกราบขอบพระคุณจริงๆครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆสวัสดีครับ